ประชาธิปไตยเริ่มมีมวลชนจากต่างจังหวัดทยอยเดินทางมาสมทบอย่างต่อเนื่องค่ะโดยครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อโค่นล้มสิ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกว่าระบอบทักษิณขณะนี้มีการขยายพื้นที่เพื่อรองรับมวลชนออกไปค่ะท่ามกลางการเฝ้าระวังเหตุจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงติดตามจากคุณจตุรงค์แสงโชติกุลรายงานสดจากถนนราชดำเนินค่ะ
คุณวันวิสาครับซึ่งก็นี่ยังเป็นช่วงเวลาที่แกนนำนั้นจะเตรียมความพร้อมรองรับมวลชนที่จะเดินทางมาสมทบตามกำหนดนัดหมายเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ครับ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกเวทีชุมนุมคัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรมเรียกร้องเจ้าหน้าที่รัฐอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะเดินทางมาชุมนุมที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้นะครับหลังเกิดเหตุมีการนำตะปูเรือใบมาโรยตามเส้นทางจากจังหวัดในภาคใต้มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร นายเอกนัฏยังเรียกร้องให้รัฐบาลปฏิบัติกับกลุ่มผู้ชุมนุมโดยใช้มาตรฐานเดียวกับกลุ่มนปช.ที่นัดรวมมวลชนบริเวณราชมังคลากีฬาสถานในเย็นวันนี้เช่นกัน และเมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนายสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นเวทีปราศัยชี้แจงข่าวสารและทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อจัดระเบียบพื้นที่รองรับมวลชนที่นายสุเทพบอกว่ากำลังเดินทางมาสมทบอีกจำนวนมากรวมถึงเครือข่ายนิสิตนักศึกษาและนักธุรกิจที่จะเดินทางมาร่วมชุมนุมในช่วงบ่ายครับ ส่วนการชุมนุมของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ที่แยกนางเลิ้งวันนี้เจ้าหน้าที่นำแท่นปูนขนาดใหญ่ปิดกั้นบริเวณแยกวัดเบญจมบพิตรซึ่งเคยเป็นเส้นทางที่มวลชนใช้เดินทางเข้าสู่พื้นที่การชุมนุมนะครับ โดยทางทีมรักษาความปลอดภัยของคปท.บอกว่าเตรียมไปเจรจากับตำรวจเพื่อขอให้รื้อถอนแนวกั้นบริเวณแยกวัดเบญจมบพิตรออกไปซึ่งหากการเจรจาไม่ประสบความสำเร็จก็อาจจะต้องใช้มาตรการอื่นต่อไปครับคปท.นั้นนับเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ต้องจับตาการเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางแกนนำไปขึ้นเวทีปราศัยกับนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำของกลุ่มกปท.แสดงจุดยืนเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันครับ
0เดี๋ยวนะ 0 4466233 4466
ด้านนางนินนาถชลิตานนท์ปลัดกรุงเทพมหานครสั่งตั้งวอลลุ่มเพื่อประเมินสถานการณ์การชุมนุมในทุกจุดนะครับโดยจะมีการเตรียมรถดับเพลิงและรถกระเช้าเตรียมรับเหตุฉุกเฉิน ส่วนผลกระทบการชุมนุมต่อการเรียนการสอนปลัดกทม.บอกว่าอยู่ระหว่างการประสานงานกับกลุ่มต่างๆเกี่ยวกับเส้นทางเดินขบวน 12 เส้นทางในวันพรุ่งนี้แต่ว่าล่าสุดนั้นยังไม่มีการเปิดเผยเส้นทางออกมานะครับ และทางกทม.ก็จะเรียกประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดอีกครั้งเพื่อประเมินสถานการณ์และหาข้อสรุปว่าจะให้โรงเรียนในพื้นที่การชุมนุมนั้นปิดการเรียนการสอนในวันพรุ่งนี้หรือไม่ครับ ซึ่งขณะนี้มีโรงเรียนอย่างน้อย2แห่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่การชุมนุมคือโรงเรียนสตรีวิทยาบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและโรงเรียนราชวินิตมัธยมที่ทางกลุ่มคปท.นั้นไปตั้งเวทีปราศัยด้านหน้าโรงเรียนครับ ส่วนนี้เป็นภาพมุมสูงที่ทีมหนูน้อยเจ้าเวหาไทย PBS ส่งเครื่องบินเล็กขึ้นสำรวจบรรยากาศการชุมนุมและสภาพการจราจรบริเวณถนนราชดำเนินเช้าวันนี้นะครับทีมข่าวนั้นขึ้นบินที่บริเวณแยกคอกวัวและก็ไปสำรวจทั้งเวทีที่วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยรวมถึงถนนสายกรุงราชดำเนินกลางนะครับโดยพบว่ามีจำนวนผู้ชุมนุมปักหลักเต็มพื้นที่วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและถนนราชดำเนินกลางมุ่งหน้าแยกป้อมมหาการครับซึ่งทางวันนี้นั้นทีมข่าวของหนูน้อยเจ้าเวหาก็จะมีการรายงานสถานการณ์ล่าสุดด้วยนะครับและขณะนี้ก็เป็นภาพสดบนเวทีที่หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขณะนี้นะครับยังมีมวลชนจากจังหวัดต่างๆทยอยมาสมทบอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าทีมการ์ดของเวทีการชุมนุมนะครับซึ่งเวทีนั้นก็สังเกตว่ามีการจัดระเบียบการ ชุมนุมนะครับโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณขึ้นเวทีการปราศัยเมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยใช้ป้ายข้อความนะครับที่แสดงที่มาของผู้ชุมนุมทั้งจังหวัดหรือว่าอำเภอนะครับใช้เป็นหัวแถวในการให้ผู้ชุมนุมขยับตามเพื่อเปิดพื้นที่การชุมนุมให้มากขึ้นรองรับมวลชนที่นายสุเทพและผู้ดำเนินรายการบนเวทีบอกว่าจะมีมาสมทบอีกจำนวนมากในช่วงเย็นวันนี้ครับ ด้านสรส.มีการเปิดเผยการข่าวนะครับว่าหลังจากเวลา 24 นาฬิกาวันนี้ต้องเฝ้าระวังการเคลื่อนขบวนของกลุ่มคนรวมถึงรถยนต์นะครับที่จะเดินทางไปปิดสถานที่สำคัญในพื้นที่ประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงโดยไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานได้ในวันพรุ่งนี้นะครับรวมถึงเฝ้าระวังการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ด้วยการนำยางรถยนต์เข้าไปในสถานที่สำคัญเหล่านั้นด้วยครับคุณวันวิสาครับ
ขอบคุณคุณจตุรงค์ค่ะ คุณจตุรงค์แสงโชติกุลรายงานสดมาจากถนนราชดำเนินนะคะไปดู